you mm -hmm. Terima kasih telah <laughs> menonton! Terima kasih telah menonton! ขุิเด็ประมดุิดบดีจับกรีนรือบดินสยามมินตราธุราปรมนาบอบพีดและสมเด็จพระนางเจ้า thank you พูดถึงละครเรื่องนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างผู้แข่งรั้งแรกผู้แข่งรั้งแรกสำหรับละครเรื่องเรือนิสยานะครับถ้าตาลเคยเล่นกับพี่ไม่เคยใช่ไหมยังครับพี่หลังจากลองงงๆก็คือเป็นการร่วมงานครั้งแรกของของผมกับน้ำตาลนะครับต้องถามน้องว่าหนักใจอะไรนะครับก็แหมพี่พี่ปอก็เป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะรู้สึกตื่นเต้นได้ร่วมงานกับทุกๆคนที่มีช like ื่อเสียงทุกคนเลยก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะมาเจอพี่ปอแต่ว่าพี่ปอเป็นคนสบายๆค่ะวันนี้ครับผม ก็ในเรื่องของของบทละครเรื่องริชยาเนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นดราม่านะครับเป็นละครที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ชีวิตเยอะต้องใช้น้ำตาลเท่านั้นครับผมองพักอดีตกับพักปัจจุบันด้วยเปยังไงบ้าคะค่ะพักอดีตก็จะเป็นเป็นเป็นเรื่องราวก่อนที่จะเกิดขึ้นในในในเรื่องของเราครับะอผมเล็กเตอร์ รับคาลเตอร์ตานนะคะตัวนันทนาจะเป็นแบบผู้หญิงค่อนข้างซุกคนเพราะว่าเขาจะเจอเรื่องราวมาเยอะค่ะคือแม่ฆ่าตัวตายแล้วก็ต้องมาสืบหาความจริงว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวมากเพราะว่าพอกลับมาปุ๊บก็โดนคนนั้นคนนี้ตามฆ่าแล้วก็ทําให้มาเจอกับนี่ทหารครับผมเป็นจิดพันนะครับเป็นทหารอยู่ดีๆก็ต้องมาต้องมาวุ่นวายกับกับอ่ปัญหาของนันทานะครับก็สง สารครับตรงสารเขาเห็นเขาตัวคนเดียวแล้วก็มีคนแบบลุมกันแกล้งลุมทำร้ายเขาเขาเลยต้องช่วยครับมช่วยไปช่วยมาก็เลยแต่การเล่นละครรามาตลอดเลย เป็นเรียกว่าเป็นแนวขนาดหรือวาเลยหรือเปล่าคะวามจริงเรียกว่าแนวขนาดหรือเปล่า <c oughs> ก็ก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเรืร่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าตาจะแบบยอมไม่ถูกกระทําเหมือนเรื่องที่แล้วเรื่องที่แล้วก็จะร้องไห้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอ่อนแอแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างาจะรู้มาสู้มากกว่าแล้วก็เออเราเหมือนกับว่าเราต้องการตามหาความจริงในสายตาคนอ,อื่นเนี่ยเราอาจจะดูเล้ลาปนิ่งๆค่ะพระเอกเจอเราแรกๆก็ยังเกลียดค่ะอืม ก็กดดันค่ะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นกี่เรื่องกับเราแต่แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่ากดดันมากเพราะวเจอกับนักแสดงที่เก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะแล้วเรื่องนี้เนี่ยตาต้องมาพลิกตัวเตอร์ต้องไปตามสู้ตามร้งกับทุกคนเลยค่ะอย่างก็ต้องทำงานบ้านหนักขึ้นค่ะแล้วก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆนักแสดงด้วยนี่ฝากกับพี่ปอะครับคม่นอะไรนก็ไม่ะ ก็จริงๆก็ไม่มีครับผมก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้กำกับที่จะวางคาแรคเตอร์ไว้นะครับแต่เชื่อจริงครับว่าว่าบทนี้ก็เหมาะกับน้ำตาลครับผมได้ดูผลงานน้องบ้างดูครับเป็นไงบ้างครับก็น้องเก่งนะครับก็ได้ได้รับคำได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนเพื่อนนักแสดงด้วยกันครับผมก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับน้ำตาลครับผมอ่าสายรักเอเค่ะอ่าคือ ก็ฝากละครเรื่องเรือริศยาเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าได้คติแง่คิดในการใช้ชีวิตเยอะมากรักโลคโกรธหลงที่พี่ตุ๊กได้บอกไว้ครับ,รบผมก็คือเป็นเป็นชีวิตจริงครับของคนเรานะครับที่มีกิเลสน,นะครับซึ่งเราก็เอามาตีแผลให้มันเห็นไปในในภาพที่มันชัดขึ้นนะครับคนเรามีหมดครับรักโลภโกรธหลงอยู่ที่ว่าใครจะจัดการกับตรงนี้ได้สักได้ดีสักเท่าไหร่ครับผมค่ดูเป็นใครดี อันนี้เดือนอะไรแล้วอะครับเดือนปีหน้าก็น่าน่าจะเป็นเป็นต้น <ś of> ต้นปีหน้าครับขอบคุณมากครับ <ś of> <t os>